นี่นะครับก็ซื้อฟางเขานะครับก้อนละยี่สิบบาทของเจ้าของนานะครับ นะครับ แล้วก็ค่าอัดอีกสิบห้าบาทนะครับเป็นสามสิบห้า
ค่าโคตรค่าโคตรอีกสิบบาทเป็นสี่สิบห้านะคะ
ค่า ค่าคนนี้อีกสิบบาทนะครับถ้าเราไม่คนเองก็เพิ่มอีกสิบบาทเป็นสี่สิบห้าบาทนะครับปีนี้ นะครับ
วัวก็ตัวละสี่ห้าพัน
<laughs> ตัวละสี่ห้าพันจริงๆนะครับ ต้องต้องโอ้กระปุกตี
โดยมันเจ็บได้เลย ไปดึงเชือกไอ้ตาดีๆ
นะครับก็ ถ้าเราไม่คนเองก็เพิ่มอีกสิบบาทนะครับก็ลำบากนะครับ เนี่ยถ้าหากคนที่ไม่มีนาตัวเองนะครับ ต้องก้อนละสี่สิบห้าถึงห้าสิบบาทต่อต่อก้อนนะครับฟาง นี่นะครับก็ผมเองก็เอาวัวผูกตรงนี้นะครับนี่เจ้าเจ้าของวัว นะครับ นี่
มันจะทดย่าง
อันนี้อันนี้อันนี้ของเอ่อตาเอส
เอ็ด
แต่เขาจองกันแต่เช้าแล้ว นี่ครับ เดี๋ยววันที่หนึ่งไอ้ขอไอ้โบมันว่าจะไปขอไอ้โบ นานเนี่ยนะ
ฟางนะ
บาท
กับบิว
ก็บิว
พี่ปืนเห็นไอ้บิวบอกว่า สุกวันไหนให้มันไปเกี่ยวให้ด้วย
ฟังไง
เออของเราน่ะ
โอเคโทรหาแป๊บเดียวก็รู้เรื่อง
เอ๊ะเพื่อเขาไปบ้างเนาะ
นั่นแหละก็โทรไปหาเขาแล้วก็เขาเขาก็มา
เฮ้ยให้เดินตัวเดินโม่เลย อีตัวปีเดียวเนี่ยปืน เป็นเดือด
นายไตก็นั่งอยู่แถวนี้ก็ได้ กลับไปดอย กลับไม่ เออไม่เดี๋ยวไม่ต้องกลับบ้านเหรอไม่พอแล้ว
เอ็งคิดว่าแม่จะไปนี่แม่มาขนาดนี้แล้วอ่ะ พี่หวันบอกแล้วไม่เชื่อถามมาแต่ ถ้าแม่ อาไปเอาฟางเองอ่ะ จะไม่ให้เลยนะฟาง เวลาเวลาแม่มามันเห็นไหมล่ะ
เห็น
มาด้วยอ่ะ
เห็นในคลิปนี้แหละคอยดูนะ
ให้แต่โทรไปตีต้องโยมมาดาติด
เขาใส่ได้ก็ใส่ไปวะ
แต่ช่วยมือไม่ละมั้ง
แกะแบกเองมั้ง ให้เขาด้วย
นี่รุยร้อยทวนนะ อันนั้นที่ทวนเรา มาช่วยทางนี้